อ๋อทุกคน กินนมอยู่กับสิกินน้ำนำบัดนี้เอา เบิ่งนะ กินนมอยู่เลยแต่ก็จะกินน้ำเหรอไหนกินน้ำดูไหนกินน้ำหมูกินน้ำยังไงลูก หืม อ๋อนั่นเหรอกินน้ำอ่ะเหรอเอาแก้มกินเหรอ เอานมออกก่อนแล้วก็กินน้ำไปนี่ ดูสบายจังเลยนะเป็นหมูนี่สบายจังเลยนะกวนคนทั้งคืนพ่อกับแม่ไม่ได้นอนเลยทุกคน ไม่ได้นอนเลยหนูร้องหนูว่าไง หนูแบบ นิดนึงก็ร้องขึ้น กิ้งไปกิ้งมาโอ้ย คือ ไม่ได้นอนจริงๆพ่อไม่ได้นอนเลย แม่ก็ไม่ได้นอนเลยตาค้ำเลยตื่นมา หนูยังไม่ได้รู้อะไรเลยหนูได้นอนคนเดียวตื่นมาในตาใสแป้วเลยเนี่ย แล้วก็สดชื่นมากตั้งแต่พูดอะไรดึกๆนู่นน่ะ ตีสี่ตีห้านู่น นะอานมบัดนี้กินนมบัดนี้เอาเดี๋ยวพ่อปิดน้ำให้ ให้น้องน้อยดะจับให้ โอเค มาทักทายทุกคนอรุณสวัสดิ์ทุกคนนะคะ เอามุมน่ารักมาฝากนี่ไง นี่ไงพอหนูไม่ล้อหมูไม่ดื้อหนูก็น่ารักเนี่ยใช่ไหม อย่าดิพ่อกำลังชมว่าหนูน่ารักอยู่หนูก็เล่นตามบทให้หน่อย เล่นตามบทให้น่ารักหน่อยเข้าใจไหม น่ารักสัก2 นาทีได้ไหม น่ารักสัก2 นาทีได้ไหมหมูอ้วน คุณหมู อ๋อน่ารักสัก2 นาทีนะคะ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน มาทักทายตอนเช้าค่ะ โอเคให้มาดูความน่ารักหนูก่อนวันนี้หนูแสดงความน่ารักออกมาให้ดู <laughs> เดี๋ยวอีก2 นาที หนูก็จะเลาะห้องแล้ว หรือจะวิ่งทั่วแล้วนะ เนี่ยเอาความน่ารักมาให้ดูก่อนนะคะนี่ดูความน่ารักของหนูสิ โอ้โห ดูแววตาเด็กน่ารักสิทุกคน มันช่างต่างกันกับแววตาเด็กดื้อซะเหลือเกิน <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนเปิดเป็นได้นี่นี่ก็เปิดเป็นปิดเป็น ปิดเป็นเบิร์ดแหละคู่มือนี่ฮะอ่านปาดงานดอกบาทเดียวมือเดียวด้วยนะ เอาเบิ่ง มือเดียวด้วยนะเมื่อกี้ เธอจะเก่งเกินไปแล้วนะสาวอ๋อ แต่เวลาทำอะไรไม่ได้นี่คือแบบเวลาแบบอยากเรียกร้องความสนใจนี่ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ทุกคนเปิดขวดนมกินก็ไม่ได้อันนี้เปิดเองนะนี่ ผู้สาวอ่อนแอผู้สาวน่ารักไปบ๊ายบายบ๊ายบายไปแล้วนะทุกคนขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นะคุณหมู